หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมการที่เราอดอาหารถึงทำให้เราโยโย่ได้นะครับโอเคครับคือการที่เราอยากจะลดความอ้วนอยากจะลดน้ำหนักหรืออะไรใดๆแล้วเราอาจจะไปเลือกวิธีการที่มัน hardcore เกินไปอย่างเช่นการอดอาหารนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือเราจะมีความเครียดที่สูงมากครับอันนี้คือข้อหนึ่งนะเมื่อเรามีความเครียดสูงมากๆเนี่ยมันก็จะต้องมีการต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างและถ้าเกิดว่าเราผ่านช่วงวัดใจไปไม่ได้ผลสุดท้ายก็คือตบะแตกระเบิดบึ้มนั่นเองครับแล้วเราก็จะกลับไปกินที่เรียกว่าหนักกว่าเดิมเยอะเลยนะครับจากปกติกินเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดตะบะแตกขึ้นมามันจะกินหนักกว่าเดิมหลายเท่าเลยมันก็เลยเป็นเหตุที่อดอาหารก็เหมือนจะผอมลงนะแต่อยู่ดีๆก็อ้วนกลับขึ้นมาบึ้มเลยนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุและข้อที่2นะครับการอดอาหารเนี่ยทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่แย่ลงนั่นเองครับเพราะบางทีการที่เราอดอาหารเราก็มี moment ที่เรียกว่าขาดสารอาหารดีๆที่จะเอาไปดูแลระบบเผาผลาญและทำให้เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วยนะครับซึ่งกล้ามเนื้อนี่แหละครับคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีถ้าเราสูญเสียสิ่งนี้ไปแน่นอนครับระบบเผาผลาญเราก็แย่ลงพอระบบเผาผลาญเราแย่พอเรากลับมากินใหม่ก็ปึ้มเหมือนเดิมนั่นเองครับและนี่แหละครับถึงเป็นสาเหตุที่หลายๆคนพออดอาหารแล้วทำไมโยโย่ดังนั้นอย่าหาทำนะครับขอให้เราทานอาหารที่ดี balance ให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายต้องการออกกำลังกายโดยการทำ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเราจะได้มีระบบเผาผลาญดีทำ cardio ควบคู่ด้วยเท่านี้เราก็มีหุ่นดีแบบสบายๆแล้วถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ